บำเพ็ญทุกกริยา แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่ 13 หน้าที่ 452 ข้อที่ 495 วาระที่ 1 ราชกุมาร ความคิดข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ถ้ากระไรเราพึงขบฟันด้วยฟัน อัดเพดานด้วยลิ้น ข่มจิตด้วยจิต บีบให้แน่นจนร้อนจัดดูที่ ราชกุมาร ครั้นเราคิดดังนั้นแล้วจึงขบฟันด้วยฟัน อัดเพดานด้วยลิ้น ข่มจิตด้วยจิต บีบให้แน่นจนร้อนจัดแล้วเหงื่อไหลออกจากรักแร้ทั้งสอง ราชกุมาร เปรียบเหมือนคนที่แข็งแรงจับคนกำลังน้อยที่ศีรษะหรือที่คอ บีบให้แน่นจนร้อนจัดฉะนั้น ราชกุมาร แต่ความเพียรที่เราปรารภแล้วจะได้ย่อหย่อนก็หาไม่ สติจะฟั่นเฟือนไปก็หาไม่ เป็นแต่กายกระสับกระส่ายไม่สงบ เพราะกำลังความเพียรที่ทนได้ยากเสียดแทงเอา วาระที่สอง ราชกุมาร ความคิดข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ถ้ากระไรเราพึงเพ่งฌาน เอาการไม่หายใจเป็นอารมณ์เถิด ราชกุมาร ครั้นคิดดังนั้นแล้วเราจึงกั้นลมหายใจออกเข้า ทั้งทางจมูกและทางปาก ราชกุมาร ครั้นเรากั้นลมหายใจทั้งทางจมูกและทางปาก เสียงลมออกทางช่องหูทั้งสองดังเหลือประมาณ เหมือนเสียงลมในสูบแห่งนายช่างทองที่สูบไปมาฉะนั้น ราชกุมาร แต่ความเพียรที่เราปรารภแล้วจะได้ย่อหย่อนก็หาไม่ สติจะฟั่นเฟือนไปก็หาไม่ เป็นแต่กายกระสับกระส่ายไม่สงบเพราะกำลังแห่งความเพียรที่ทนได้ยากเสียแทงเอา วาระที่สาม ราชกุมาร ความคิดข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ถ้ากระไรเราพึงเพ่งฌาน มีการไม่หายใจนั่นแหละให้ยิ่งขึ้นเป็นอารมณ์เถิด ราชกุมาร ครั้นคิดดังนั้นแล้วเราจึงกั้นลมหายใจออกเข้า ทั้งทางจมูก ทางปากและทางช่องหูทั้งสองแล้ว ราชกุมาร ครั้นเรากั้นลมหายใจออกเข้า ทั้งทางจมูก ทางปากและทางช่องหูทั้งสองแล้ว ลมกล้าเหลือประมาณ แทงเซาะขึ้นไปทางบนกระหม่อมเหมือนถูกบุรุษแข็งแรง เชือดเอาที่แสกกระหม่อมด้วยมีดโกนอันคมฉะนั้น ราชกุมาร แต่ความเพียรที่เราปรารภแล้วจะได้ย่อหย่อนก็หาไม่ สติจะได้ฟั่นเฟือนไปก็หาไม่ เป็นแต่กายกระสับกระส่ายไม่สงบ เพราะความเพียรที่ทนได้แสนยากเสียดแทงเอา วาระที่สี่ ราชกุมาร ความคิดข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ถ้ากระไรเราพึงเพ่งฌาน มีการไม่หายใจนั่นแหละให้ยิ่งขึ้นไปอีกเป็นอารมณ์เถิด ราชกุมาร ครั้นคิดดังนั้นแล้วเราได้กั้นลมหายใจออกเข้า ทั้งทางจมูก ทางปาก และทางช่องหูทั้งสองแล้ว ราชกุมาร ครั้นเรากั้นลมหายใจออกเข้า ทั้งทางจมูก ทางปาก และทางช่องหูทั้งสองแล้ว รู้สึกปวดศีรษะไปทั่วทั้งศีรษะเหลือประมาณ เปรียบปานถูกบุรุษแข็งแรง รัดศีรษะเข้าทั้งศีรษะ ด้วยเชือกมีเกลียวอันเขม็งฉะนั้น ราชกุมาร แต่ความเพียรที่เราปรารภแล้วจะได้ย่อหย่อนก็หาไม่ สติจะฟั่นเฟือนไปก็หาไม่ เป็นแต่กายกระสับกระส่ายไม่สงบ เพราะความเพียรที่ทนได้แสนยากเสียดแทงเอา วาระที่ห้า ราชกุมาร ความคิดข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ถ้ากระไรเราพึงเพ่งฌานมีการไม่หายใจนั่นแหละ ให้ยิ่งขึ้นไปอีกเป็นอารมณ์เถิด ราชกุมาร ครั้นคิดดังนั้นแล้วเราได้กั้นลมหายใจออกเข้า ทั้งทางจมูก ทางปากและทางช่องหูทั้งสอง ราชกุมาร ครั้นเรากั้นลมหายใจออกเข้า ทั้งทางจมูกและทางปากและทางช่องหูทั้งสองแล้ว ลมกล้าเหลือประมาณหวนกลับลงแทงเอาพื้นท้อง ดุจถูกคนฆ่าโคหรือลูกมือตัวขยันของเขา เฉือนเนื้อพื้นท้องด้วยมีดสำหรับเฉือนเนื้อโคอันคมฉะนั้น ราชกุมาร แต่ความเพียรของเราจะได้ย่อหย่อนก็หาไม่ สติจะได้ฟั่นเฟือนไปก็หาไม่ เป็นแต่กายกระสับกระส่ายไม่สงบ เพราะกำลังแห่งความเพียรที่ทนได้แสนยากเสียแทงเอา วาระที่หก ราชกุมาร ความคิดอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ถ้ากระไรเราพึงเพ่งฌานมีการไม่หายใจนั่นแหละ ให้ยิ่งขึ้นไปอีกเป็นอารมณ์เถิด ราชกุมาร ครั้นคิดดังนั้นแล้ว เราได้กั้นลมหายใจออกเข้าไว้ทั้งทางจมูก และทางช่องปากและทางช่องหูทั้งสอง ราชกุมาร ครั้นเรากั้นลมหายใจออกเข้า ไว้ทั้งทางจมูก ทางปากและทางช่องหูทั้งสอง ก็เกิดความร้อนกล้าขึ้นทั่วกาย ดุจถูกคนแข็งแรงสองคนช่วยกันจับคนกำลังน้อย ที่แขนคนละข้างแล้ว ย่างรมไว้เหนือหลุมฐานเพลิงอันละอุฉะนั้น ราชกุมาร แต่ความเพียรที่เราปรารภแล้วจะได้ย่อหย่อนก็หาไม่ สติจะฟั่นเฟือนไปก็หาไม่ เป็นแต่กายกระวนกระวายไม่สงบ เพราะกำลังแห่งความเพียรที่ทนได้แสนยากเสียดแทงเอา โอ้ ราชกุมาร พวกเทวดาเห็นเราแล้วพากันกล่าวว่า สมณะโคตมะทำกาละเสียแล้ว บางพวกกล่าวว่า สมณะโคตมะไม่ใช่ทำกาละแล้ว เป็นแต่กำลังทำกาละอยู่ บางพวกกล่าวว่าไม่ใช่เช่นนั้น จะว่าสมณะโคตมะทำกาละแล้ว หรือกำลังทำกาละอยู่ ก็ไม่ชอบทั้งสองสถาน สมณะโคตมะเป็นอรหันต์นั่นเป็นการอยู่ของท่าน การอยู่เช่นนั้นเป็นการอยู่ของอรหันต์ดังนี้ วาระที่7ราชกุมาร ความคิดอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ถ้ากระไรเราพึงปฏิบัติการอดอาหารโดยประการทั้งปวงเสีย ราชกุมาร ครั้งนั้นพวกเทวดาเข้ามาหาเราแล้ว กล่าวว่า ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านอย่าปฏิบัติการอดอาหารโดยประการทั้งปวงเลย ถ้าท่านจักปฏิบัติการอดอาหารโดยประการทั้งปวงไซ พวกข้าพเจ้าจับแทรกโอชาอันเป็นทิพย์ลงตามขุมขนของท่าน ท่านจักมีชีวิตอยู่ได้ด้วยโอชาทิพย์นั้น ราชกุมาร ความคิดนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เราปฏิญญาการไม่บริโภคอาหารด้วยประการทั้งปวงด้วยตนเอง ถ้าเทวดาเหล่านี้แทรกโอชาอันเป็นทิพย์ลงตามขุมขนแห่งเราแล้ว ถ้าเราจะมีชีวิตอยู่ด้วยโอชานั้น ข้อนั้นจักเป็นมุสาแก่เราไป ดังนี้ ราชกุมาร เราบอกห้ามกับเทวดาเหล่านั้นว่าอย่าเลย ราชกุมาร ความคิดอันนี้ได้เกิดขึ้นมีแก่เราว่า ถ้ากะไรเราบริโภคอาหารผ่อนให้น้อยลง วันละฝ่ายมือบ้าง เท่าเยื่อถั่วเขียวบ้าง เท่าเยื่อถั่วพูบ้าง เท่าเยื่อถั่วดำบ้าง เท่าเยื่อในเมล็ดบัวบ้าง ดังนี้ ราชกุมาร เราได้บริโภคอาหารผ่อนน้อยลงวันละฝ่ายมือบ้าง เท่าเยื่อถั่วเขียวบ้าง เท่าเยื่อถั่วพูบ้าง เท่าเยื่อถั่วดำบ้าง เท่าเยื่อในเมล็ดบัวบ้างแล้ว ราชกุมาร เมื่อเป็นเช่นนั้น ร่างกายของเราได้ถึงการสู้ผอมลงยิ่งนัก เพราะโทษที่เรามีอาหารน้อย อวัยวะใหญ่น้อยของเราเป็นเหมือนเถาวัลย์ อาสีติกบัน หรือเถาการะบัน เนื้อที่ตะโพกที่นั่งทับของเรา มีสันฐานดังเท้าอูฐ ข้อกระดูกสันหลังของเราผุดขึ้น ลักกะลาวกะเถาวัลย์วัตนาวลี ซี่โครงของเราโหลงเหลงเหมือนกรศาลาอันเก่าค่ำค่า ดาวคือดวงตาของเราถลมลึกอยู่ในกระบอกตา ดุจเงาแห่งดวงดาวที่ปรากฏอยู่ในบ่อน้ำอันลึกฉะนั้น ผิวหนังศีรษะของเราเหี่ยวย่น เหมือนน้ำเต้าอ่อนที่ตัดมาแต่ยังสด ถูกแดดเผาเหี่ยวย่นเช่นเดียวกัน ราชกุมาร เราคิดว่าจะจับพื้นท้อง คันจับเข้าก็ถึงกระดูกสันหลังตลอดไป คิดว่าจะจับกระดูกสันหลัง คันจับเข้าก็ถูกถึงพื้นท้องด้วย หนังท้องกับกระดูกสันหลังของเราชิดกันสนิท เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย ราชกุมาร เราคิดจะถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระก็เซล้มลาบอยู่ณที่นั้นเอง ราชกุมาร เราหวังจะให้กายมีความสุขบ้าง จึงลูบไปตามตัวด้วยฝ่ามือ ขนมีรากอันเน่าหลุดตกลงจากกาย เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย โอ้ ราชกุมาร มนุษย์ทั้งหลายเห็นเราแล้วกล่าวว่า สมณโคตมะดูดำไป บางพวกกล่าวว่า สมณโคตมะไม่ดำ เป็นแต่ค้ำไป บางพวกกล่าวว่าจะดำก็ไม่เชิง จะค้ำก็ไม่เชิง สมณโคตมะมีผิวเผือดไปเท่านั้น ราชกุมาร ผิวพรรณที่เคยบริสุทธิ์ผุดผ่องของตถาคต มากลายเป็นถูกทำลายลงแล้ว เพราะความที่ตนมีอาหารน้อยนั้น
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามด้วยนะจ๊ะ